เสร็จสมบูรณ์ครับ ขาหมูผัดกะเพรา ลองกันหรือยังครับ อร่อยมาก มากมากมาก แก้คาวพริกกันหน่อย หั่นหมูเสร็จแล้ว แก้คาวกันหน่อย แล้วเราจะเอาเนื้อขาหมูที่เราเลาะมาเนี่ยนะ รวนใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาก่อนเลยก็ได้ แล้วก็ไปรวนในน้ำ ให้มันสุก ให้หนังมันกินได้อะ เนี่ย เสียงเครื่องดูดอากาศ โอเค เราจะรวนไว้ในเนี้ย จนหนังมันเปื่อยกินได้แหละ กะเพราขาหมูผมจะใส่ข่าด้วย จะอร่อยมาก หอมข่า บอกเลยอร่อย เพราะมันต้องออกแนวป่าๆ หน่อยนะ นี่คือข่า ข่าแช่แข็งครับเนี่ย ถ้ามาสับมันจะง่าย หั่นง่าย อร่อยเลย ระหว่างรอ ระหว่างรอขาหมู หนังเปื่อย เราก็ล่อนี่ก่อนเลย เสร็จแล้วครับ รวนเสร็จแล้วก็เอามาแยกใส่ถ้วยไว้ก่อน เทน้ำทิ้งก่อนนะ เนี่ย เทน้ำทิ้งก่อน แยกใส่ถ้วยไว้แล้ว เดี๋ยวรอผัด เนี่ย ผัดเครื่องนี่ก่อน กระทะเดิมเลย ใส่น้ำมันลงไป ไม่ต้องใส่เยอะ นิดเดียวพอ ใส่นี่มา เครื่องเราหอมแล้ว ใส่ขาหมูลงไป กระทะเราเล็กมาก ทำได้ไหม ทำได้ โอเค ต่อไปก็ปรุงปกติเลย ใส่ซอสหอย ใส่ซอสฝาเขียว ใส่ซีอิ๊วขาว น้ำตาล ชูรส ผงปรุงรส อะไรก็ว่าไป ตามนั้นเลย ชอบอะไรก็ใส่ไป ใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้วเราก็ทำการเขย่าอีกทีนึง เห็นไหม ประมาณนี้ ผมชิมดูแล้วมันไม่เผ็ด ผมขอใส่พริกแบบเนี้ยอีกเพิ่มนะ เพื่อเราจะเอามากินแบบ กินแกล้มไปในเนี้ย กินดูแล้วโอเค ใช้ได้ ใส่กะเพรา ใส่กะเพราแล้วปิดเตาเลย แล้วก็คนสักหน่อยนึงนะ นี่ แล้วก็กินได้ โอ้โห นี่อร่อยเลยเนี่ย แบบเนี้ย เด้งๆ เนี่ย ดีงาม